เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายบุรพกษัตริย์และบุรพาจารย์ และทรงเททองหล่อพระพุทธรูปประจำพระชนมวารปางถวายเนตรเนื้อเงินขนาดความสูงตั้งแต่ฐานถึงยอดพระเกศ สิบแปดจุดห้า นิ้ว ซึ่งทรงจัดสร้างไว้สำหรับอัญเชิญมาในพิธีทรงบำเพ็ญพระกุศลตามวาระโอกาสสำคัญต่างๆภายในวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในโอกาสนี้ทรงอธิษฐานจิตปูชนียมงคลซึ่งทางวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจัดสร้างขึ้นเพื่อนำรายได้สมทบทุนการจัดสร้างสถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราชอัมพรมหาเถระคลองเก้าตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ที่จัดสร้างขึ้นในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสร้างศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่อันเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตไม่เบียดเบียนธรรมชาติ ประกอบไปด้วยชุดเหรียญพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอัมพรมหาเถระสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อนวโลหะจำนวนสามร้อยชุดสำหรับผู้บริจาค เก้าหมื่น บาท และชุดมงคลบพิตรจำนวน สามพัน ชุดสำหรับผู้บริจาค สามพัน บาทประกอบด้วยเหรียญพระพุทธอังคีรสชุบทองพระหูยานจปรชุบทองเหรียญหลวงพ่อนาคชุบทอง พระผงรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอัมพรมหาเถระสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกปัดทองโดยทุกรายการมีโค้ดเลขเก้าด้านหลัง โดยผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนสามารถแสดงความจำนงได้ทางกล่องข้อความ Facebook Page สมโภชหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่